สวัสดีจ้าทุกคน บรรยากาศตามถนนหนทางนะพี่น้อง เพิ่นขยายไฟแล้วเพิ่นก็เลยมาลงเสาไฟพี่น้อง ลงเสาไฟ บรรยากาศในหมู่บ้านนะจ๊ะเนาะ ตามถนนหนทางจ้าเส้นหนองบัวโนนสังเรือเขื่อนอุบลรัตน์ละจ้า นี่จ้ะพี่น้อง ชมบรรยากาศในบ้านกันเนาะจ้ะเนาะ ท้องฟ้าก็งามพี่น้องเมฆก็สวยงามจ้ะทุกคน บรรยากาศในหมู่บ้าน วังน้ำขาวจ้าทุกคน ตำบลน้ำบัวเนาะจ้ะเนาะอำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำภูจ้าทุกคน นี่จ้ะทุกคน ตรงนี้ก็สิเป็นบ้านยายนวลเนาะพี่น้องยายแต่ว่ายายนวลไปอยู่แต่ในสวนจ้ะทุกคน ยายนวลขี่สามล้อเข้ามา เฮ็ดกับข้าวให้พ่อกินยามแลงจ้ะทุกคน แมคโครเพิ่นเฮ็ดงานก็เฮ็ดดีดีนะพี่น้อง ขอบคุณที่รับชมเด้อจ้ะ